สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะคะ วันนี้เพลินมีเทคนิคดีๆในการปลูกพริกให้ดก ดอกไม่ร่วง ไม่เป็นโรคและทรงต้นสวยมาฝากทุกคนนะคะ พริกเป็นอีกหนึ่งพืชผักสวนครัวที่ต้องมีไว้ใช้ในครัวเรือนทุกครัวเรือนเลยนะคะ พริกสามารถปลูกได้ดีในดินแทบทุกชนิด แต่ดินที่เหมาะสมที่สุดคือดินร่วนปนทรายที่มีการระบายน้ำได้ดีนะคะ แต่ถ้าหากพื้นที่บริเวณบ้านไม่สามารถปลูกได้หรือไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ สามารถปลูกใส่ภาชนะอื่นก็ได้ค่ะ เช่น ปลูกในกระถาง ปลูกในกระสอบ หรือปลูกในถุงเพาะชำก็ได้นะคะ วันนี้เพลินก็เลยอยากจะมาบอกเทคนิคดีๆในการปลูกพริกให้ดก ดอกไม่ร่วง ไม่เป็นโรค ทรงต้นสวยแตกแขนงดีมากนะคะ เทคนิคที่1นะคะ ต้นกล้าที่จะนำมาปลูก ต้องเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงสมบูรณ์ระบบรากเดินดีนะคะ และไม่มีจุดด่างดำในใบนะคะ เวลานำมาปลูกจะได้แข็งแรงเจริญเติบโตดีห่างไกลโรคนะคะ เทคนิคที่2นะคะก็คือดินที่จะนำมาปลูกต้องเป็นดินใหม่ที่ไม่มีเชื้อโรคนะคะ ถ้าเป็นดินร่วนปนทรายจะดีมากค่ะ เพราะดินที่ร่วนปนทรายจะระบายน้ำได้ดีมากค่ะ การปรุงดินให้ใช้ดินร่วนปนทราย3ส่วน ผสมกับปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะ ให้รดน้ำดินทุกวันทิ้งไว้1อาทิตย์ค่อยปลูกได้นะคะ เทคนิคที่3ก็คือการปลูกนะคะ พอเรานำต้นกล้าปลูกลงแปลงหรือภาชนะแล้วนะคะ ให้เด็ดยอดทันทีค่ะ เพื่อกระตุ้นให้พริกแตกยอดใหม่ และจะได้ต้นพริกที่เป็นพุ่มสวย ออกดอกเยอะ ดก และขั้วเหนียว ดอกไม่ร่วงนะคะ เทคนิคที่4นะคะ ก็คือการให้น้ำค่ะ ไม่ควรให้น้ำเยอะเกินไป แล้วก็ไม่ควรให้น้ำน้อยจนเกินไปนะคะ จะทำให้พริกเป็นเชื้อรา รากเน่า เหี่ยวเฉาตายในที่สุดนะคะ ควรให้น้ำแต่เพียงพอดีนะคะ วันละครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะ เพียงเท่านี้ต้นพริกของเราก็จะเจริญเติบโตดี ต้นหนาและก็ไม่หยุดชะงักนะคะ เทคนิคที่5ก็คือการบำรุงนะคะ หลังจากที่เราปลูกได้ 10-15 วันนะคะ ให้ใส่ปุ๋ยคอกต้นละ2กำมือนะคะ ห่างจากโคนต้นนิดนึง แล้วก็ฉีดฮอร์โมนควบคู่ไปด้วยนะคะ การฉีดฮอร์โมนนะคะ ให้ฉีดทุกอาทิตย์นะคะ แนะนำให้ฉีดช่วงเช้านะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ต้นพริกที่สวยให้ลูกดกและก็ไม่เป็นโรคนะคะ ค่ะ เพลินก็ได้นำ5เทคนิคดีๆมาฝากทุกคน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกคนนะคะ ในคลิปนี้เพลินก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ